ร่วมจัดไปโดย Sing Corporation กลับเข้ามาสู่ช่วงที่2ของสปอร์ตมาเฟียกับผมแชมป์พิรพลคุณผู้ชมครับถ้าเกิดพูดถึงเรื่องของผู้หญิงสวยเนี่ยในวงการกีฬายืนหนึ่งมาเลยนะหลังจากจบยุคของแอนนาโค n i ิ o v วาซึ่งเป็นนักเทนนิสจากรัสเซียโอ้หนุ่มๆเซงครับผมจำวันนั้นได้ดีครับผมไปทานข้าวที่ร้าน Coffee Beans ซึ่งที่ร้านนั้นเนี่ยปกติจะเป็นร้านแบบซิ่งซิงจะเปิดแบบช่องแฟชั่นทีวีวันนั้นในร้านเปิดเทนนิสครับเปิดเทนนิสแล้วมีแต่คนชมว่าโอ้ยคนนี้ใครอะสวยจังเลยสวยจังเลยเขากำลังพูดถึงนางฟ้าวงการเทนนิสนุสราแห่งวงการเทนนิสนั่นก็คือมาเรียชาราโพวามาวันนี้เธอประกาศเลิกเล่นแล้วนะครับฉะนั้นวันนี้เราจัดให้ครับช็อตเด็ดของสาวสวย สูง188เซนเธอหยิบไม้เทนนิสครั้งแรกตอน4ขวบ3ปีต่อมาเธอและพ่อรู้ว่าหากอยากมีอนาคตต้องบินมาซ้อมที่อเมริกาทั้งคู่จัดไปตัดสินใจอย่างไวเด็กหญิงวัยเพียง7ขวบกับคุณพ่อบินมาตายเอาดาบหน้าที่เมกากับเงินในกระเป๋าที่เพิ่งไปยืมเข้ามาประมาณ15,000บาท 10ปีต่อมาเธอดังเป็นดอกไม้ไฟควา้าแชมป์รายการใหญ่เวมเบลดนที่อังกฤษในวัยเพียง17 1งปีต่อมาเธอสถาปนีตัวเองเป็นมือหนึ่งของโลกบวกพิรพลที่ U.S.Open แต่2ปีต่อมาในวัยเพียง20เธอเริ่มมีอาการเจ็บไหลซึ่งเหมือนเพื่อนตายไม่เคยหนีไปไหนตลอด12ปีเธอ คุมอาการบาดเจ็บไม่ได้แต่คุมตัวเองให้ตื่นก่อนอาทิตย์ขึ้นผูกเชือกรองเท้าซ้ายก่อนขวาเข้าสนามปิดประตูชูมือขึ้นแล้วเกือบ50าสบทัวรรางวัลระดับอาชีพ5้าแชมป์ใหญ่ๆ แต่ปัญหาไหลๆไม่เคยหนีไปไหนจากที่หนึ่งสู่อันดับ373เธอจึงบอกลาก่อนเทนนิสอย่างไม่เสียใจย้อนมองกลับไปฉันเพิ่งเข้าใจว่าเทนนิสเปรียบเสมือนภูเขากว่าจะเดินขึ้นมาทีละก้าวนั้นช่างเต็มไปด้วยหุบเขาอุปสรรค ลมฝนพายุแต่เมื่อเราเดินถึงยอดแล้วนั้นวิวช่างสวยงามสมค่ากับ28ปีที่เรารักกันเสมอมาจริงๆค่ะและคุณรู้ไหมครับว่ามารีอัรชาราปว่าเคยชมหนุ่มไทยคนไหน อันนี้ผมเห็นมากตาเพราะผมอยู่ที่นั่นด้วยนะครับตอนที่ผมเรียนอยู่ปี3ที่อเมริกาผมมีโอกาสไปน,นั่งสัมภาษณ์พี่บอลพราดอนรีชาพันธในขณะที่นั่งคุยกันอยู่นั้นคุณผู้ชมครับพี่บอลตอนนั้นเนี่ยโอ้โห่อเท่แล้วก็มีโทรศัพท์หลายเครื่องมากนะฮะทรบาบว่าคงจะเป็นยุ่งนะฮะยุ่งตอนนั้นธุรกิจยุ่งอันดับกําลังรุ่งเลยนั่งคุยกันไปคุยกันมาเนี่ยนะครับพี่บอลก็นั่งชิวๆนะฮะ อยู่ดีมีผู้หญิงสูงๆสวยๆคนหนึ่งเดินมาเดินมาจานถึงขนาดที่ว่าถ้าเกิดไปดูเทปที่ผมสัมภาษณ์ตลกมากนะครับเพราะว่าคนที่ถือกล้องให้ผมเนี่ยเ <_ S 1> พื่อนร่วมชั้นผมเนี่ยมันปล่อยกล้องเลยนะครับฉะนั้นช็อตที่ผมคุยกับพี่บอลเนี่ยภาพเนี่ยมันจะเป็นอย่างงี้ฮะเมื่อเห็นมาเรียชาราปรว่าเดินมาชาราปว่าเดินมาเสร็จปุ๊บคุณผู้ชมพี่บอลพราดำเท่มากนะฮะมาลองทักกับชาราปวว่ามาทักพี่บอลครับแล้วก็บอกโอ้โหโทรศัพท์อยู่เท่มากอยู่เท่มากนี่แหละครับ ความเท่ของคนไทยหลายครั้งเราอาจจะดูว่าพี่บอลพราดรอ,อาจจะแรงเยอะไม่ขาวใสเหมือนอย่างสเปคไทยแต่ดาร์กทอรแฮนซัลลอคมเข้มอย่างพี่บอลในสายตาสาวๆทั่วโลกนี่สุดยอดมากฉะนั้นอย่างที่บอกฮะขนาดชาปว่ายังดูพี่บอลเท่และนั่นแหละครับเป็นหนึ่งในช็อตเด็ดที่ผมเห็นมากตาที่นางฟ้าที่สวยที่สุดคนนึงในโลกของวงการกีฬาบอกว่าโอ้หนุ่มไทย very เท่ และช่วงหน้าครับรองเท้าซึ่งผมมีจริงๆเนี่ยเป็นหลักร้อยคู่ผมไม่ค่อยตื่นเต้นกับรองเท้าจนกระทั่งผมไปเห็นแม่เจ้าช่วงหน้ามีคำตอบครับ